ตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อดึงตื้อดึง
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับวันนี้เสนอเรื่องอะไรครับ
กูไปอาบน้ำแล้ว
เอ้าเอ้าไหนเพื่อน sample ไงอยากทำไม่ใช่เหรอ
ตื้อดึงดึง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 สำหรับผมนะครับ
มึงทำซ้ำด้วย
ผมไม่ได้สมองเหลว อย่างที่คุณคิด แต่ผมแค่ ไม่มีคนให้ผมไปนอนแค่นั้นเองนะครับผม
ไม่พวกคุณไล่มึงไปนอนตั้งนานแล้วไปนอนไป
เนี่ยได้คอนเทนต์แล้วนะเนี่ยอันเนี้ย
คอนเทนต์จริงต้องมีพี่เซนอยู่ด้วย
จริงตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อ
ตื้อดื้อดึงแล้วไปโทรปลุกพี่เซนพี่เซนตื้อดื้อดึงตื้อดื้อ
ไม่แล้ว ไม่ เออน่าสนใจกดกดโทรไปเลยนะ แล้วก็พอพี่เซนฮัลโหลปุ๊บก็ตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อ เดี๋ยวมึงรออัดนะเพื่อน
โอ้ยกูหัวจะปวด
ไม่เป็นไรนะมึงการที่มึงหัวจะปวดนั้นเกิดมาจากตื้อดึงดึงตื้อดึงดึงตื้อดึง
กูจะรอดูนะคอนเทนต์นั้นของมึงอะ
ได้ เจอกัน
มึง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 อัดแบบ backing track เอาไว้
ทำไมอ่ะตื้อดึงตื้อดึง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 ดึงตื้อต้องให้พี่เซนมิกด้วย
เออ ให้พี่เซนไปใส่ reverb เยอะๆตู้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 
เฮ้ยไร้สาระจริงๆ
เราตัวดิ
ตื้อดึงดึงตื้อดึงดึง
เกลียดว่ะ
ขอบคุณนะ
เฮ้ยใครก็เอามันไปดีเอามันไปนอนมึงไปนอนไปมึงหยุดทำไมเดี๋ยวเพื่อนเหลือแต่ความเฟื่องฟาง
หลับ เคว้งคว้าง
ขอบคุณนะ
ความเฟิงฟางอันไกลโพ้น
อันไกลพ้น
อ๋อ
ขอบคุณกูบ้างดิ
อาริกาแตงนะ
โอเนกาชิมัส
แต่นั่นนั่นแต่นั่นแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องดนตรีเหรอ
เปลี่ยนเป็นกีตาร์บ้างกีตาร์โปร่ง
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้เป็นเปียโนไง
อ๋อ
เออ แต่นั่นแหน่งแต่นั่นแหน่งตึงดึงดึงตึงดึงดึง
เฮ้ยมาเป็นวงโยเลยเหรอ รอบนี้มาเป็นวงโยเลยเหรอ มีขลุ่ยป่ะมีขลุ่ยป่ะ
รอ รอ คือจะทำยังไง ขลุ่ยนี่มันต้องเป็นเสียงไงวะ
ปีปีตีปีปีปีตีปีปีปีตีปี
เหมือนคอแดกอะไรเข้าไป เฮ้ยไปจริงๆแล้วนะ
คำนี้อีกแล้วเหรอ
อือหือ
แล้วมึงเก่งทำไม มันเป็นอะไรอะ เพื่อนนี่
พยายามหยุดขำอยู่
นี่สามสามสิบเอ็ด
อืม <laughs> อย่าทำกูขำดิ
ก็อยู่ๆมันก็
ไซโยนาระ
ไปไหนก็ไป
แต่หนึ่งแต่หนึ่ง
โอ๊ยมึงหยุดดิ